NerdReview
ควิก เบลอ และนี่คือรีวิวเร็วๆไวกับเนอร์ด้าวันนี้กับ Despicable Me 4 มิสเตอร์แสบร้ายเกินพิกัดภาคที่ 4 ไปดูกันมาแล้วนะครับ กับผลงานภาพยนตร์เรื่องล่าสุดจาก Illumination แน่นอนครับ ผลงานแจ้งเกิดของเขาก็คงจะเป็นเรื่องอื่นเสียไม่ได้นอกเหนือจาก Despicable Me นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนังที่ต่อยอดไปสู่การสร้างแฟรนไชส์ที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยแหละ เป็นแฟรนไชส์มูลค่าระดับพันล้านเหรียญทั่วโลกนะฮะ นี่ยังไม่ได้พูดถึงตัวของภาคแยกด้วยซ้ำสำหรับตัว Minion นะฮะซึ่งก็เป็นทรัพย์สินที่โอ้โหมูลค่ามากมายนะครับ สร้างคือเรียกว่ามากกว่าภาพยนตร์อ่ะมันคือเหมือนกับสิ่งที่เป็นเหมือนกับของเล่นมาสคอตอะไรต่อมีอะไร ซึ่งโอ้สร้างรายได้ให้กับทาง Illumination ได้อย่างมากมายนะครับ คราวนี้เรามาพูดถึง Despicable Me 4 ซึ่งผมต้องออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ได้ดูภาคที่ 3 และก็ไม่ได้ดู Minion ภาคที่ 2 ต้องยอมรับตรงๆว่าผมดูภาค 1 ภาค 2 แล้วก็ดู Minion ภาคแรกอ่ะโอเค ตอนดูภาคแรกอ่ะมันยัง joy นะมันยังสนุกในแบบทิ้งตรรกะเราทิ้งสมองเพลินไปกับความเจ็บตัวความตลกอะไรของมัน ซึ่งโอเค ภาคแรกมันอาจจะเป็นความสดใหม่เป็นประสบการณ์แรกที่เราได้ดูเรารู้สึกว่าเออมันก็เพลินดีแหละ แต่พอดูภาค 2 ก็เริ่มค้นพบแล้วว่าเออมันอาจจะเป็นหนังที่ไม่มันไม่ใช่หนังที่ถูกออกแบบมาเพื่อเราอะตรรกะไอต่อมีอะไรมันอาจจะติดน่ารำคาญ หรือกระทั่งความที่พอภาคต่อเนี่ยมันรู้ทางว่ามินเนี่ยนเนี่ยเป็นตัวโดดเด่น แล้วคนดูชอบมากๆเนี่ยก็กลายเป็นว่าเน้นขายมินเนี่ยนจนไปลดความสำคัญของตัวละครกรูซึ่งเป็นตัวละครหลักของ Despicable Me เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเสียหายอยู่พอสมควรเลยแล้วผมรู้สึกว่าอะไรแบบนี้มันไม่ work ในมุมของการที่คุณสร้างตัวละครวายร้ายที่อยู่ดีๆวันหนึ่งเขาก็กลับตัวกลับใจ กลายมาเป็นคนที่ทำความดีอะไรอย่างนั้นนะฮะซึ่งพอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บผมมาดู Despicable Me ภาค 4 ด้วยความรู้สึกว่าไม่ได้คาดหวังอะไรไว้มากนะครับถือว่าเราก็ถอดสมองแล้วเราก็มาเพลิดเพลินกับมันอีกสักรอบหนึ่งหลักๆมันที่ทำให้ผมตัดสินใจอยากไปดูก็คือ 5 ตัวละคร Fantastic Five เนี่ยแหละ หรือ Super Minion ของภาคเนี้ยซึ่งอยากรู้ว่ามันจะมาเล่นในอีท่าไหนนะครับแต่สิ่งที่ต้องพูดก่อนเลยก็คืออี5ตัวนี้แหละคือตัวขโมยซีนแต่ถามว่ามันถูกนำมาใช้ในเชิงของความคุ้มทางเนื้อเรื่องไหมบอกเลยว่าไม่นะฮะแต่ถ้าเกิดเอามาใช้เรื่องของการแซวการกัดจิกภาพยนตร์ต่างๆในโลกใบนี้โดยเฉพาะภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยโอ้โหโดนแบบ มาเวลโดนหลายดอกอยู่เหมือนกันนะฮะไปดูเองแล้วกันแต่คราวนี้เราพูดถึงข้อดีของ Despicable Me ภาค 4 ก่อนผมรู้สึกว่าภาคนี้สิ่งที่มันโอเคสำหรับผมเลยก็คือมันกลับมาโฟกัสที่ตัวละครกรูเป็นหลักนะฮะรวมถึงครอบครัวของเขานะครับซึ่งก็มี3สาวที่เป็นเด็กลูกเลี้ยงของเขาแล้วก็มีเมียสาวของเขาและเมียสาวของเขาก็ให้กำเนิดบุตรก็คือกรูจูเนียออกมาซึ่งกรูจูเนียก็แสบใช้เล่นเหมือนกันนะครับโอเคถ้าเกิดเรามาว่ากันถึงเส้นเรื่องของตัวละครกรูแล้วก็ครอบครัวของเขาเนี่ยผมว่าครั้งเนี้ยมันค่อนข้างจะเป็นเส้นหลักแล้วก็พยายามวาง pattern ต่างๆให้แต่ละตัวละครมีสถานการณ์ที่โอเคพูดตรงๆเลยมันเป็นสถานการณ์ที่มันเหมือนกับเป็นพล็อตที่มันมีพล็อตหลักพล็อตรองแล้วพล็อตรอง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 หลายๆพล็อตเนาะแต่ในแง่หนึ่งคือโอเคพล็อตรองมันอาจจะจบไว 2 นาที 3 นาทีจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็พาตัวเองไปสู่อีก1พล็อตแล้วก็เลี้ยงเรื่องราวของพล็อตหลักไปเรื่อยๆ ซึ่งผมว่าในแง่ของการกระชับการจัดการการตัดต่อของภาคเนี้ยผมว่ามันทำออกมาได้ flow ดี แล้วก็ผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ติดขัดอะไรตรงนี้มากเท่าไหร่ ถึงแม้ในแง่ของความเป็นเหตุเป็นผล ผมก็ยังรู้สึกว่ามันเหมือนเดิมของภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งผมรู้ทางอยู่แล้วว่ามันต้องมาเป็นแบบนี้ แต่ผมยอมรับว่าอย่างน้อยมันก็ดูได้เพลินกว่า Despicable Me ภาค 2 แต่ถามว่าดีเท่าภาคแรกไหมไม่มีทางแน่นอนครับภาคแรกน่าจะถือว่าเป็นภาคที่เปิดหัวมาดีสุดอะพูดง่ายนะฮะคราวนี้พูดถึงสิ่งที่เป็นข้อเสียนะครับอ่ะเมื่อกี้ผมพูดเลยไปแล้วล่ะงานบทซึ่งมันก็อย่าไปคาดหวังความตรรกะอะไรนักหนาเลยนะฮะมันเป็นภาพยนตร์ที่ออกแบบมาสำหรับเด็กโดยเฉพาะส่วนคนเป็นผู้ใหญ่ก็แล้วแต่จะโดนเส้นบ้างไม่โดนเส้นบ้าง ความตลกเป็นหลักของภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งถามว่ามุกที่มันได้เนี่ยมันก็มีมุกที่มันโดนเส้นเหมือนกัน อย่างเช่นมุกแซวอะไรต่างๆ แต่มุกที่มันไม่โดนมันก็มีอยู่พอสมควร แต่อะไรที่ทำให้ภาคนี้น่าสนใจ คงจะเป็นเรื่องราวของความกลับมา flow ที่ดีกว่าภาค 2 และก็ Minion ภาคแยก ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่เน้นออกมาสร้างของเล่นน่ะสร้าง merchandise อ่ะซึ่งมันให้อะไรกับเราแบบไม่ได้มีสาระ เขาเรียกว่าคือมันรู้แหละว่ามันเป็นหนังที่เน้นความไร้สาระความฮาแต่มันแค่รู้สึกมันไม่ได้น่าจดจำขนาดนั้นแหละนะฮะนี่แหละคือสิ่งที่ผมรู้สึกต่อจักรวาลของ Despicable Me จักรวาล Minion นะครับของ Illumination แต่อีกข้อหนึ่งที่ต้องพูดเหมือนกันสำหรับคนที่ติดตามมาตั้งแต่ภาคแรกจนมาถึงภาคที่ 4 เนี่ยมี Easter egg อยู่เยอะเลยนะครับขนาดผมเองที่ไม่ได้ดูทุกภาคผมยังจำได้เลยว่าไอ้นี่มันน่าจะเป็นตัวละครนั้นตัวละครนี้ตัวละครนี้ตัวละครนั้นที่อยู่ในหลาย ๆ ภาคที่ผ่านมานะครับนั่นแหละฮะผมว่าถ้าเกิดใครที่เป็นแฟนกันก็ไปดูกันซะนะครับในโรงภาพยนตร์นะครับกับ Despicable Me 4 นะครับผมให้ภาคนี้ที่ 7 เต็ม 10 ครับ
Bueno.